皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง นะครับ September สองพันยี่สิบสอง ก็ เป็นวันที่เพิ่งกลับมาจากค่ายเพราะเมื่อวานก็กลับมาจากค่ายปุ๊บวันนี้ก็ไปเรียนต่อเลยนะฮะแต่เผอิญว่าคาเช้าไม่มีเรียนก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนักเรียนนะฮะโอ้นักศึกษานะฮะก็เลยใส่เป็นชุด สาขาไปนะฮะดำเมี่ยมเลยเดินออกแดดมีมีสิทธิ์ขีดสูง มันร้อน แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะหิวข้าวมากและตอนนี้ก็หิวหิวแล้วก็หิวนะฮะ ไปหาอะไรกินกันดีกว่าแล้วเราค่อยเจอกันอีกทีตอนผับมกจากินข้าวกันนะฮะ ผับมกจา นะฮะตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อย อย่างที่ทานข้าวเสร็จแต่อาจารย์ก็ยังไม่มาตามปกตินะฮะ หน้าตาก็จะดูง่วงๆหน่อยนะฮะเพราะเพิ่งกลับจากค่าย energy มันหายไปกับค่ายหมดละ ง่วงนอนง่วงนอนง่วงนอน สภาพ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามกว่าๆนะฮะก็ จะมาตรวจงาน นะฮะแต่ว่าก็อาจารย์กำลังติดงานอยู่ก็เลยไม่ได้ไปไหนเลย งานไม่เดิน ก็เลยมานั่งเล่นอยู่หน้าห้องอาจารย์นี่แหละให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย <laughs> แล้วให้เด็กคนนี้คงต้องกลับแล้วแหละ สภาพ <sighs> เป็นวันจันทร์ที่แสนห่วยแตก <laughs> แกบวก สวัสดีทุกคนนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะฮะก็ถึงเวลาที่เราต้องมาคุยกันตอนจบห้องนะฮะจบที่ห้องนะฮะเออ ตอนนี้เราก็ ไปคุยงานอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วไปมอทุกอย่างเรียบร้อยงานทุกอย่างก็ยังไม่เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไป ทำงานต่อนะครับซึ่งงานที่เราจะทำอ่ะ ก็คืองานอืมการแสดงละครนั่นเอง เราแค่ ฉากแล้วก็ชุดนะฮะต้องทำให้เสร็จแล้วก็ต้องเตรียมบทให้เรียบร้อยนะครับผม <sighs> มีความขี้เกียจสูงส่งมาแต่ก็จะทำให้มันเต็มที่ที่สุด Keep fighting Keep fighting Keep fighting <laughs> วันนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะฮะเพราะกำลังมีความรักนะฮะ <laughs> ความรักบ้าอะไรล่ะไม่มีแฟนสักหน่อยจะมีความรักได้ไงโอ้ งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้ละกันวันที่สิบสาม